โค้ชแจ็คกี้DooDee Academy ครับ เรามาเรียนรู้ในคลิปต่อไปเกี่ยวกับ
การใช้งานของ Unicorn Panel นะครับ Panel ชุดนี้เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งนะครับที่จะช่วยให้เทรดเดอร์ในการที่จะวางแผนในการเทรด ชุดนี้เป็น ตัว pending ครับ สำหรับการ pending order นะครับมีเทคนิคในการใช้งานหลาย ๆ เทคนิคสำหรับคนที่ชอบตี trend line หรือตีโซนแนวรับแนวต้านนะครับ line pending ตัวนี้ครับก็จะมี เส้นนะครับมาให้กับทุกๆท่านได้ใช้งานกัน ยกตัวอย่างนะครับ B limit หมายถึง buy limit นะครับเป็นเส้นแนวขวางในกรณีที่เราเปิดกราฟขึ้นมาแล้วเราต้องการอยากตั้ง buy limit buy limit นะครับเป็นเส้นที่อยู่ข้างล่างนะเราก็สามารถกดตรงนี้ได้นะครับในกรณีที่กราฟย่อตัวลงมานะครับแล้วเราต้องการอยากให้ ออก order buy ณบริเวณนี้เราก็สามารถตั้งได้ครับเช่นเดียวกันกับ sell limit นะครับก็จะมีเส้นที่อยู่ข้างบนนะครับ ถ้ากราฟยกตัวขึ้นไปอยู่ในแนวต้านชุดนี้เราก็สามารถที่จะวาง sell limit ไว้ได้ข้างบนนะครับ B limit หมายถึง buy limit นะครับ B stop หมายถึง buy stop ครับ buy stop อยู่ข้างบนนะครับชนแล้วขึ้นไปต่อ sell limit ก็คือเส้นที่วางไว้ข้างบนครับแล้วก็พอกราฟขึ้นไปเขาก็จะออกไม้ sell เสร็จแล้วเส้นนี้ก็จะหายไปครับ sell stop อยู่ข้างล่างครับลงมาแล้วก็ลงต่ออันนี้ก็คือเส้น แนวรับแนวต้านที่ในระบบของ Unicorn Panel ก็จะช่วยในเรื่องของการวางแผนในการเทรดได้ ข้อดีอีกข้อหนึ่งนะครับของ Unicorn Panel สำหรับคนที่ชอบตี Trend Line ในกรณีที่เราอยากวาง Buy Limit ไว้ข้างล่างนะครับแต่เป็นเส้น Trend Line นะเราก็สามารถกดตรงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับขยับ ดับเบิลคลิกแล้วก็ขยับถ้าราคา มาชนกรอบเส้นนี้ ราคาก็จะออก Buy ให้เราแล้วก็เส้นนี้ก็จะหายไปนะครับ Sell Limit เช่นเดียวกันครับก็จะอยู่ข้างบนนะครับถ้าเราตี Trend Line นะ แล้วก็ขยับนะฮะเราก็จะได้ Trend Line เกี่ยวกับการตั้ง limit ไว้ดักข้างบนหรือดักข้างล่างนะฮะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ เส้น Trend Line ที่เราสามารถเอามาช่วยในเรื่องของการวางแผนการเทรดได้นะครับ ส่วน Buy Stop หมายถึงถ้าราคาหลุดกรอบนี้ แล้วขึ้นไป เส้นไหนไม่ใช้เราก็ลบออกนะครับ ดับเบิลคลิกให้เป็นหัวตะปูแบบนี้ แล้วเราก็ delete เส้นได้นะครับเส้นไหนไม่ใช้ แล้วเราก็ขยับเส้นนะครับถ้าหลุดโซนนี้ เขาจะออกไม้ buy ให้เรานะครับสีม่วงก็คือ buy นะ ข้างล่างเป็น buy stop ครับข้างบนเป็น buy limit นะฮะชนแล้วก็ หายไปนะครับส่วน sell ครับก็จะเป็นเส้นนี้ครับ ข้างบนก็เป็น sell limit นะครับ อยู่ที่เราจะวางแผนการเทรดอย่างไรนะ แล้วก็ข้างล่างเป็น sell stop ครับ นะครับอันนี้ก็เป็นการวางแผนในเรื่องของการเทรดสำหรับเทรดเดอร์ที่ชอบดู แนวรับแนวต้านหรือตี trend line ครับกด close นะครับเส้นพวกนี้ก็จะหายไป ทีนี้เรามาดูการ back test กัน สำหรับการ back test นะครับก็กดขึ้นมา แล้วก็ กด start ครับ แล้วเราก็เลือก panel ของ Unicorn ครับขึ้นมาเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาวางแผนการเทรดกันนะครับสมมติว่าวันนี้ครับเรามองกราฟแล้วทิศทางแนวโน้มของกราฟไปในทิศทางขาขึ้น เราจะดัก buy นะครับในกรณีที่กราฟย่อมา buy limit เป็น trend line ครับ double click ขึ้นไปแล้วเราก็วาง trend ครับ นี่ ถ้าราคามาชนนะครับ เส้นนี้เขาจะออก buy ให้เรานะครับมาชนตรงนี้สมมตินะ ครับขยับลงมานะครับเห็นไหมฮะเขาจะออก buy กับ lot size ที่เราตั้งอยู่ เห็นไหมฮะ เราก็ตั้ง stop loss ขึ้นไปครับกันหน้าทุนไว้เรียบร้อยครับ กรณีที่ย่อตัวลงมาเราจะ sell stop เป็นเส้น นี้ถ้าหลุดโซนนี้นะครับเราจะ sell ต่อนะในราคา 2606 นะฮะ อันนี้เก็บ TP หรือยังรอเก็บ TP นะครับ หลุดโซนบนเราจะ buy stop นะครับ ออกมา buy stop ไปเรียบร้อย เวลา กราฟวิ่งของจริงจะไม่ได้วิ่งเร็วเหมือนกับตอน back test นะครับ ชน stop loss แล้วก็เก็บออเดอร์ให้เราไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราได้กำไรไปแล้ว2ไม้ครับ หลุดโซนบน Buy Follow นะครับ กับ High เดิม ข้างล่างยังเป็นไม้ buy ของเราอยู่นะครับ ที่ได้กำไร ถ้าท่านจะเก็บกำไรท่านก็สามารถที่จะกดตรงนี้ได้นะครับ หรือ Close Profit ตรงนี้ก็ได้ครับ ย่อมาก็เก็บ ทะลุโซนขึ้นไปข้างบนเรียบร้อยนะครับ ไม่ย่อลงมาให้เราเลย ก็สามารถใช้การวางแผน ตามเส้นแนวรับแนวต้านได้นะครับไม้นี้ก็ยกตัวขึ้นไปครับ ไม่มีการย่อลงมาเลย โอเค คลิปนี้ก็นะครับ มี เทคนิคการวางเส้น แนวรับแนวต้านแล้วก็ trend line เป็นเครื่องมือช่วยในเรื่องของการวางแผนการทำงานของเทรดเดอร์ครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกันไว้ด้วยครับ
สำหรับท่านที่ฟังคลิปแล้วสนใจสามารถติดต่อผู้แนะนำของท่านได้เลยนะครับ เรามีเครื่องมือให้ใช้งานฟรีและสามารถเรียนรู้ได้ฟรีกับคอร์สต่างๆของ DooDee Academy ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ